ตอนนี้พี่เสืออยู่ที่ตลาดกรีนมอนะครับ อยู่ที่ มหาวิทยาลัยราชมงคลสุรินทร์นะฮะ ที่นี่ก็จะเป็นตลาดที่เปิดขายนะฮะทุกๆวันอาทิตย์นะครับ ก็จะมีน้องพี่เสือมาเปิดร้านขายผ้าไหมด้วยนะครับ
สวยสวย FC ช่วยซื้อหน่อยสวยสวย สวยสวยจังเลย ถูกด้วย เท่าไหร่ละอ้อนเท่าไหร่
จ้า300ค่ะ
300เองถูกสวยสวย ผ้ากำลังฮิต
วันนี้พี่เสือมาช้านะก็เลยเป็นช่วงที่เก็บแล้วนะฮะ
นี่ก็เหลือของใหญ่เลยของใหญ่ต้องใช้เหลือ เหลือทีนี้ก็เหลือ ถ้วยจานพวก นี่จะไปเที่ยวเงินไหน
โอ้ที่นอนอ่ะ
อันไหน
กินพื้นที่
ไม่เอามา
ที่นอนหนึ่งอันวางปุ๊บเต็มกระบะแล้ว
เป็นช่องได้สวย เหมือนไหมแหละเหมือนผ้าไหมแหละ พญาไทย
นี่ผ้าอะไรเนี่ย
ฮะ
ผ้าอะไรนะ
เป็นไหมลาวค่ะ
ไหมลาว
อ๋อเป็นไหมลาว
มาจากลาวสวยสวยนี่
นั่นแหละ
ถูกด้วย
ที่ตลาดเที่ยงนึง
350พร้อมส่ง
ว่าง
เนี่ยนี่ก็สวยสวยนี่ น่า
อันนี้ไหมอะไร
อันนี้จะเป็นไหมบ้านเราค่ะ
บ้านเรา
ไหมบ้านเราค่ะ
นี่ไหมทอมือบ้านเรานะครับ
สวยนี่ลายกำลังฮิตของ
นะมีทั้ง
สิริวัฒน์นะ
มีทั้งที่เป็นตัดเป็นเสื้อผ้าสำเร็จรูปนะครับ เป็นกระโปรงเป็นชุด แล้วก็เป็นผ้าไหมที่เป็นผืนนะฮะทุกคนนะครับ ก็เดี๋ยวพี่เสือจะให้ดูใน Facebook นะฮะใครสนใจก็ไปดูได้ใน Facebook นะครับ ไปดูได้ใน Facebook นะครับ แอดเฟซทักเฟซไปได้เลยนะครับ นี่ในนั้นก็จะมีรายละเอียดสินค้าไว้เยอะมากนะฮะ ถ้าท่านหาไม่เจอท่านก็สามารถนะฮะบอกแม่ค้าได้เลยว่าสนใจสินค้าประเภทไหนนะครับ อย่าลืมนะครับผมช่วยกันอุดหนุนสินค้านะครับ
เติมเงินหรอบอก
เติมเอาแล้ว
ฮะ
เติมเอาเองเลยเราพูดเองเติมเอาอ่ะ
อ้าว
เติมแล้วค่อยรูด เขาทำอย่างนั้นทุกร้านที่ร้านเขาทำอย่างนั้นเลย
ค่าแถวนี้ไม่มีหรอก มีแต่
นี่นะสวยมาก
ข้างนอกเขาอยาก
เขาทำยังไงที่แม่บอกว่าเขาเติมเอาเองเขาเติมเอาเอง
อ่ะหลานๆกินอะไรกัน โอ้โหกำลังอร่อยเลย ไก่ป๊อป มีชีสด้านในด้วย
ไม่เลย
หมดแล้ว
ต้องแดง
คนละถุงเลยบ่
เดี๋ยวค่อยซื้อใหม่หรอกแต่เขา
กินไปกี่อันแล้วเนี่ย
เอาไหม
อร่อยไหม กินไปกี่อันแล้วโอ้ยเลอะแมสแล้วเนี่ย
ชิ้น
อยากกินเยอะนะเดี๋ยวไปกินชาบูไม่ได้นะ เดี๋ยวจะอิ่มก่อนนะ เก็บไปกินที่บ้านก็ได้ไปกินชาบูก่อน สินค้าที่ขายก็จะเป็นสินค้าแนวพื้นบ้านนะครับผม บอนสีก็มีขายด้วยนะครับ
ครับ เอ้าเก็บแล้วนะ
โอ้โป๊ยเซียนนะฮะ ออกดอกแล้ว สวยจัง เฮ้ย ทุกคนอันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ เขาไม่ได้เรียกโป๊ยเซียนอ่ะเดี๋ยวนะพี่เสือลืมชื่อนะฮะ โอ้ยติดอยู่ที่ปากนะครับ ตะบองเพชรแคคตัสหรือตะบองเพชรใช่ไหมทุกคนนะครับพี่เสือพูดผิดต้องขออภัยด้วยนะฮะ โอ้ออกดอกสีชมพูนะครับน้องน้อยนะครับ
อยู่นั่นหมดเลยอยู่หลังไฟฟ้าจังหวัดหมู่บ้าน
โอ้สวยจังออกดอกอีกแล้ว นี่นะครับออกดอกเยอะมากเลยนะฮะโอ้มีแต่สวยๆ
เป็นตลาด นั่นแหละนะเยอะ
ข้าวซองมือข้าวไรซ์เบอร์รี่ นาขาวงาดำ
ของเขาแหละของเขา
เสาวรส
ไปเลยเนาะนี่
เยอะ
สบายแล้ว
60
มีกรรมการส่วนกลางนะคุณครู มันไม่ต้อง
ได้เลือกได้จะหาอะไรเนาะ
นู่นสรงสวยจัง
สรงสวยค่ะเลือกเลยจ้ะ
นี่เท่าไหร่เขาเรียกผ้าอะไรครับ
ผ้าสรง ไหมจุนค่ะแต่ว่าสวยเลือกเลยจ้ะ
อันนี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้1,200ค่ะ
1,200นี่คืองานทอมือเนาะ
ทอมือค่ะ
ต้องเว้นไป5
สวยมาก
นี่ไม่ได้ทอเครื่องเลยแต่ทอมือหมดเลย
ทอมือหมดเลยนะฮะ
ต้องเว้น5 ปี
ตามดูได้มันมีลายเล็กลายใหญ่
2 ใช่ไหมคะก็
ครับ
มีงานก็
เก็บงานปีที่หนึ่ง
นี่เป็นของฝากได้
ละเอียดมากทุกคน
ค่ะลายเล็กๆก็มีลายใหญ่ก็มีค่ะ
งานละเอียดมาก
หมดเลยนะคส3
อย่างผ้าถุงอย่างนี้เท่าไหร่ฮะ
ก็แล้วแต่จะมี 1,800
ปีที่สองประเมินว่าPA หนึ่งครั้ง
มี1,600
1,600 1,800
จ้า
ครับ
ตัว S ข้างหน้านะ1,800
ใช่ประเมินทุกปีปีละครั้งแต่ว่ามันเบ็ดเสร็จอยู่โรงเรียน
นอกจากพวกนี้แหละมันยกดอกมันจะ3,300 3,400
3,300 3,400ด้านหลัง
หกตะกอจ้ะ
ไม่เป็นไร
ซึ่งผ้าถุงนะที่พี่เสือถ่ายจากร้านเมื่อกี้นะครับที่นี่มีหมดนะครับ มีหมดเลยนะฮะก็ทักไปใน Facebook ที่พี่เสือบอกไปตอนต้นได้นะฮะ
อะไรจะเป็นของแห้ง
เปิดมาช้าน้องเก็บร้านแล้ว
ทำใจอย่างเดียว
งานนี้สีแปลกดีเนี่ย
ธรรมชาติ
เป็นสีเขียวมะกอกอมชมพู
ย้อมสีของเปลือกไม้ ช้าง
จำราคายังไงเนี่ยในเมื่อมันมีหลายแบบมากเลย
มันจำได้หมดเลย <laughs> มันอาศัยประสบการณ์ <coughs> ลูกค้าเขาจะเข้าใจว่า ไอลักษณะแบบนี้
ราคาประมาณนี้อยู่แล้ว
ประมาณนี้อยู่ เนื้อหนัง หนังมันต่างกัน
อยากเคยไปเห็นของ บ้านลูกยายหมอนหรือยังยังเนาะ
แบบไหนนะ
คนยายหมอนนะ
สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับผมพามาที่ตลาดกรีนมอลล์นะฮะลุงเสือพาหลานๆมานะครับ bye bye สวัสดีครับ อ้าว ป๋าเสียแว่นหายไปไหนแล้วเสีย <laughs> สวัสดีครับผมสวัสดีครับ